สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนบ้านหนองคล้า มีกิจกรรมวันเด็กและกิจกรรมผ้าป่านะครับ ในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน คณะครูนักเรียน ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งและอนุโมทนาบุญกับท่านผู้บริจาคเพื่อสมทบทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อการสร้างห้องเรียนคอมพิวเตอร์โรงเรียนบ้านหนองคล้า และมอบทุนการศึกษาให้นักเรียน ขออานิสงส์แห่งกุศลผลบุญที่ท่านได้ร่วมสร้างในครั้งนี้ จงเกื้อกูลหนุนนำให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และหน้าที่การงาน สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ